รอดาราเดลี่ก่อน
ดาราเดลี่ยังไม่พอ
รอดาราเดลี่ก่อนหลากหลายจ้าวันนี้จะมาทุกช่วง
จ้า เอา
อ่ะ
มาร่วมงาน
มี ร่วมงานวันนี้ครับเป็นท่านเวิร์ครับเป็นไงบ้างครับ
อ๋อครับผมก็เป็นงานแรกงานคู่ครับที่ได้มีโอกาสเป็นงานใหญ่ของประจำปีเลยแล้วกันครับก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่แบบพวกเราได้มาร่วมงานกิจกรรมในครั้งนี้ครับ
ครับ
ยังมาไม่ถึงงานก็คือห้างแตกแล้ว
ใช่แฟนคลับรอเธอตั้งแต่กรุ๊ปเลย
ใช่ ใช่ครับแบบแฟนคลับบางกลุ่มก็มารอตั้งนานแล้วครับผมก็วันนี้ฝนตกก็เลย
ยังไงบ้างครับจริงจ๋า
late หน่อย
อ่า
เออเราเห็นยังไงพลังแฟนคลับแบบ support อะไรคู่ของเราหนักมากเลยเขามารอกันเพื่อเจอเราคู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีใจมากเลยครับดีใจมากครับ
ดีใจครับดีใจแบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้เนาะแบบรู้สึกดีใจมากครับ
ใช่
เอาวันนี้ได้ถ่ายรูปไปทุกช็อตเลยนะคะหรือว่าเพิ่งยัง
มาแล้วครับมาถ่ายก่อนหน้านี้แล้วครับมาถ่ายแบบทุกมุมเลยทุกกิจกรรมเลยฮะ
แปดช็อต
ชอบมุมไหนเป็นพิเศษคะ
เออ
แนะนำหน่อย
ชอบมุมที่ถ่ายกับ
เนี่ย
เรียกว่าอะไรนะ
คริสต์มาส
เขาไอ้ตุ๊กตาเหรอ
ไอ เออไม่ใช่ตุ๊กตาเออมาสคอตเออมาส
มาสคอต
อ๋อ
คอต
ไม่มีเป็ดนะวันนี้
เออมาสคอตน่ารักเออมาสคอตน่ารักมาก
มาสคอตน่ารักครับผมส่วนผมก็โซนนั้นครับที่เป็นหิมะหิมะหน่อย Frozen หน่อยครับผม
เออนั่นก็น่ารัก
เออน่ารัก
น่ารัก
เออ
จริงๆน่ารักหมดเลยนะแบบน่ารัก
อืมน่ารักหมด
อันนี้หมายถึงห้างหรือว่าหมายถึงอะไรคะนะ
หมายถึงพวกเราเหรอ
ไม่หมายถึงว่าพี่อะเฮ้ย
อ่า
พี่จะมุดไปตรงนั้นแล้วลูกเอออ่ะพอแล้วค่ะ
อ๋อ
ครับให้ฝากหน่อยครับเชิญชวนหน่อยครับกิจกรรมกับเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
ค่ะเชิญชวนแฟนๆหน่อย
แล้วก็
เชิญชวนแฟนๆมา
เชิญชวนแฟนๆมาเที่ยวมาชมมาดูได้ครับช่วงปีใหม่นี้
อ๋อครับผม ให้พูดเหรอ
ครับก็เชิญชวนแฟนๆทุกคนนะครับมา ดูต้นคริสต์มาสมาดูนิทรรศการของเซ็นทรัลเวิลด์ปีนี้นะครับก็
ครับผม
สวยมากครับต้องมาจริงๆ
ใช่มีหลายโซนเนาะหลายมุมครับให้มาร่วมงานกันครับผมแล้วก็ต้นคริสต์มาสสวยมากปีนี้ครับผม
สวยมาก มาถ่ายรูปกันเยอะๆนะฮะ
ครับผม
ครับอ่ะ
พูดถึงกระแสซีรีส์ของเรา
เรื่องของเรา
หน่อย EP 8แล้วเนาะ
อ๋อ EP 8แล้วครับก็ รู้สึกว่ากระแสตอบรับดีครับดีมากๆดีมากกว่าที่คิดอีกครับผมก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับผม
อืม เออ
อย่างหนึ่งเว้ย
เราได้เช็ค feedback ที่แฟนแฟนอ่ะครับ
เป็ดอะไร
เป็นอะไรคะ
เออ ไม่คือแค่จะบอกว่าแบบเวลามันผ่านไปไวมากแบบ
เอาไปพูดก่อน
ไว
แป๊บเดียวแบบ8 EP แล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบเร็วเร็วมาก
เป็ด ใช่เหลืออีก4 EP เองครับผมจะจบแล้ว
ใจหายไหมคะใกล้จะจบแล้วใจหายไหม
ใจหายนะใจหายรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากตั้งแต่ก่อน
ง่าย
cast แล้วก็เวิร์กช็อปแล้วก็กว่าจะเริ่มถ่ายกันนี่คือผ่านอะไรมาด้วยกันครับรู้สึกไวมากเหมือนกันรู้สึกใจหายใจหาย
เป็นไงบ้าง feedback ของเราที่แบบผ่านมา
ที่แกดีเออ
8 EP แล้ว
โอ้ยดีใจมากขอบคุณแบบแฟนๆทุกคนนะครับที่แบบ สนับสนุนพวกเราอะไรอย่างเงี้ยแบบคอยรับชมซีรีส์ของเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เดี๋ยวดีใจอ่ะเราไม่รู้จะพูดไงเราดีใจจริงๆขอบคุณ
ดีใจมาก
ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
ครับเออ
ไปไหนมาไหนเรียกว่าอะไรเรียกมินปิงหรือว่าเรียกชื่อไหน
ผมมีหมดเลยฮะ
มินปิงหรือ
มีหมดครับ
ส่วน
มีหมดเลย
มีนปิดเอ้ยมีน
ใหญ่ครับ
มีปิด
ปิง
เออยังไง
ขอโทษครับมีนปิงมีนปิงแล้วก็มีแบบไอคุณไอ น้องไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีแบบคนเก็บเป็ดบ้างอะไรเงี้ย
เออ เนอะ
เอาไฟมาแล้วครับทุกคน
ยังไงจ๊ะ
ไฟมาแล้วฮะ
ต้องกลับต้อง
อุ้ยอันนั้นคือช่างไฟหรือเปล่า
ไปมาไปมา
อ่ะ ก็คือเรียกกันแบบ มีนปิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ใช่มีนปิง
แล้วมีบ้านด้อมมีอะไรแบบเป็นของเรามีอะไร
เออ
เออก็มีครับแบบมีทั้งประเทศไทยก็มีแล้วต่างชาติก็มี
ต่างชาติเรียกของเราว่า
ก็มีนปิงนะครับ
เออ
เพราะเรามีการแบบมีทัวร์ไปต่างประเทศไหมหมายถึงว่าไปโชว์ตัว
อ๋อต้องมาติดตามครับต้องรอติดตามไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงแล้วก็คิวเขาสองคนว่างไหมแบบวันที่ไปอะครับ
ครับ
ต้องรอดู
เราว่างไหมเธอ
ก็ต้องรอดูครับว่าเขาแบบเช็คคิวกันยังไงอะไรเงี้ยเพราะช่วงนี้ผมก็ถ่ายละครเหมือนกัน
มีงานแฟนเออเออ
ครับผม
อีก4 EP ที่เหลือมันจะเป็นยังไงคะแบบ8
ฮะ
EP นี้แบบความฟินมันขึ้นเพิ่มระดับขึ้น
ก็
เออ
เรื่อยๆ
พอเข้า EP 8แล้วมันก็เริ่มมีแบบ ตัวละครเพิ่มมาก็คือมีน้องสาวแล้วก็มีแม่
อ่า
น้องสาวกับแม่นี่จะเป็น part ที่แบบดราม่า
อ่า
เริ่มดราม่าแล้วต่อจากนี้ไปก็จะเริ่มแบบ มาฝั่งมาแบบมาฝั่งดราม่ามากกว่าครับผม
อืม
อาจจะมีหักมุมแฟนเหรอคะหรือว่าไง
ก็ มันเป็นแบบปมของครอบครัวนี้ครับแล้วก็แต่อันเนี้ยจะอยู่ข้างๆกันตลอดเราต้องรอดูว่าแบบเป็นยังไงต่อ
ครับ
อ่า
ต้องรอติดตาม
ฉากจิ้น ครับฉากจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเพิ่มกว่าเดิมทั้ง8 EP ไหมในแบบ4-5 EP ที่เหลืออะไรเงี้ยครับ
<laughs> อ๋อก็น่าจะมีคือจริงๆมีอีกหลาย
หรือยังไง spoil ได้ไหมจ๊ะ
moment นะครับที่ต้องติดตามเนี่ยแบบ
เออ
EP หน้าๆหน่อยว่าแบบจะเป็นยังไงแบบ spoil ไม่ได้ <laughs> ต้องรอติดตามดีกว่าครับ
ใช่ใช่ เอาติดตามนะฮะ
ครับผม
เออ
แต่ล่าสุดเราสองคนปล่อย vlog one day trip ออกมาเนาะใช่ไหมปล่อย vlog
ปล่อย vlog
ปล่อยวอล์ก
ใช่บอก
อ๋อวันนี้
แสนวิวแล้ว
ใช่
แสนวิวแล้วเหรอฮะอ๋อแสนวิวแล้ว
แฟน ใน M Choice
แต่ทีจ้ะ
ครับผมก็วันนั้น
เอ็มช้อยทีเฮดนะเอ็มช้อย
ใช่วันนั้นแบบเรามีไปเรียนเต้นแล้วก็พาปิงไปกินข้าวกินข้าวเสร็จก็ไปลอยกระทงที่แบบเอเชียทีคครับผมก็เป็นแบบหนึ่งวันเต็มๆเลยที่เราแบบมีแบบมีกิจกรรมด้วยกันครับผม
ใครเป็นคนวางแผนคะ
วางแผนจริงๆแบบเราคิดไวมากเลยนะแบบว่ามันช่วงนั้นมีทำอะไรบ้างเฮ้ยช่วงนั้นมีเอเชียทีเขามีกิจกรรมพอดีก็เลยแบบโอเค
ใครเป็นคน ใช่
ว่าแบบเราจะทำอะไรบ้างเราก็แบ่งกันครับผม
ใช่
ทริปต่อไปนะคะทริปต่อไป
อ่าแล้วก็
เอาคลิปต่อไปเอาคลิปต่อไป
ยังเลยครับ
ยังยังไม่ได้คิดเลย
จะให้ไปไหนคอมเมนต์ได้นะ <laughs> ให้ไปไหน
ไปแล้วไปแล้วอุบไว้ก่อน
อ๋อไม่
อ๋อคิดไว้แล้วคิดไว้แล้วคิดไว้แล้ว
แสดงว่าคิดไว้หลายอย่าง
นับอืม
ทีนี้เราเริ่มแบบมีความดังความเริ่มห้างแตกแล้วเรามีความแบบเตรียมพร้อมรับมือยังไงบ้าง
เออมีกระแส
<laughs> เราก็
อยากได้เราก็เลย
มันแต่จริงๆอะสำหรับมีนคือมีน
เตรียมรับมือ
ก็ยังเหมือนเดิมเนาะยังแบบยังรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ดังขนาดนั้นยังแบบว่ามี space กับแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยยังแบบยังมีเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมไม่ได้แบบว่าพอดังแล้วแบบ เราจะแบบไม่สนใจแฟนคลับกลุ่มเดิมกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรา take care ทุกคนเราแบบยังมีเวลาให้แฟนคลับแบบ
ได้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 
ทุกเวลาที่เราอยู่ด้วยกันเลยครับ
ผมก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็นผมคนเดิมอย่างนี้ก็คือแบบ อยากน่ารักกับแฟนคลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอยากแบบคุยกับแฟนคลับเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแฟนคลับแบบมาหาเราอย่างเงี้ยเราก็แบบ
น่ารักน่ารัก
เรา
อ่ะพูดได้เลยลูก
ค่อยพูดนะ เราค่อยพูดก็ได้
อ่ะสุดท้ายแล้วแบบว่า เราจะได้ยินคำพูดจากแฟนคลับมาให้เราตลอด จากนี้เราอยากจะมีคำพูดอะไรไปสื่อไปถึงเขาไหมครับแฟนคลับที่หลงรักคู่ของเรา
อะไรนะ
เขาบอกว่า
อยากจะพูดอะไรถึงแฟนคลับไหม
แบบอยากพูดอะไรถึงแฟนคลับ
อ๋อก็
เออ
ครับก็อยากขอบคุณแฟนคลับทุกคนเลยครับที่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวันนี้เลยนะครับผมก็อยากให้ติดตาม ต่อไปนะครับผมแล้วก็ ผมกับน้องปิงก็จะอยู่แบบน่ารักน่ารักกับแฟนคลับทุกคนอย่างนี้ตลอดไปเลยนะครับ
ครับผม